มาแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ FC เริ่มทยอย โอ้ ใครเปิดเพลงนี้น่ะ เดี๋ยวให้รางวัลนะ เดี๋ยวให้รางวัล เดี๋ยวให้รางวัล
เขาคู่กัน คอยเปิดแดง
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
พวกนั้นมา จากพวกแรกเลย
บรรยากาศสดๆที่บ้านอุ๋งอิ๋งเลยนะครับ พี่น้อง พรุ่งนี้นะครับ แห่นะครับ พรุ่งนี้มาแห่ด้วยกันนะครับ โอ้ สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชื่อไหมเช้ามา หนูจะดูคลิปพี่ตั้งแต่ตี 5กว่าวันนี้
มันก็สุดยอดแล้ว
ใช่
ต้องตื่นให้ทันพ่อกานต์ชัยไง เพื่อให้ทันคลิปแรก
ผมตื่นเช้ามากเลยนะ
เพื่อให้ทันคลิปแรก ว่าจะไม่ได้มา สุดท้ายแล้วเนี่ย
แม่หน่อย พี่หน่อยจับไปคอยหน่อย
นั่นไง 68
ใจเอาเด้อมันวะ สวยมากเลยวันนี้
พี่กานต์ชัยกับหนูนี่รุ่นเดียวกันนะเนี่ย
ใช่ไหม
อายุ
18 เหรอ
ฮะ
18 นะ
เอา 18 แก่กว่าหนูปี
เอาเต้ อันนี้ 19 เหรอ อ้าว มาแล้ว
เอาบุญใหญ่นำกัน บุญมหากฐินนะครับผม
มาแต่มึงอาบน้ำไป
อาบแล้ว
ป้าลองพื้นกำลังเข้าหน้าเนาะ
แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋ง
เดี๋ยว ลองพื้นตอนนี้เข้าหน้าอยู่ แต่ว่าขอเวลาอีกสัก 2 ชั่วโมง
30 นาทีพอ ไม่ต้องถึง 30 นาทีพอ
แล้วบ่ค่อยอาบน้ำอีหลีบ่
บ่แม่นบ่ค่อยเด้
บ่
บ่อาบเลย
ไม่อาบเลย
เออ ถ้าบ่ค่อยนี่ถือว่า
อาบบ้าง
อยู่ แต่ว่าไม่อาบเลย
โอ้
คนเริ่มมาเยอะนะครับผม คึกคื้นมาก หากินข้าว หากินข้าวกินน้ำ คึกคื้นมากเลยครับ
อะไรบ่ไหวแล้วก่อนแล้ว
คลิปที่12
ป้าตื่นแต่จะโม
ตี 4
โอ้ย
วันนี้จะเอา30คลิป
นอนเที่ยงคืนตื่นตี 4
จะเห็นความไม่ยามนั่งกับพี่น้องเขาคนเราจะเห็นเจ้าดอกที่เดียว สิเที่ยวทางเงินเป็นคนทางยางผลงานมีไข่กับเจ้าก็จะได้พบกัน มาเด้อพี่น้องตุ่มโฮมบุญใหญ่มหากฐินมานี่นะครับผมยินดีต้อนรับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะ
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
ที่มาหอดแล้ว นะครับเรามีกับข้าวนะครับผมเรามีกับข้าวให้อยู่ฝั่งขวามือของบ้านนะครับผมรับประทานอาหารกันเด้อพี่น้อง
ฝันดีฝันดี แขกก็ทยอยมาเรื่อยๆครับบอกไปเรื่อยๆบอกไปเรื่อยๆ สาธุสาธุบุญนะครับผม ก็ต้องแท็กซี่ ฮะ ไปไหน
จะไปเอาเสื้อ
เสื้อที่ไหน เอามาคืนเขานะ ไม่ใช่รถพ่อนะ อุ้ย
เสื้อข่อยใส่บ้าง
เสื้ออยู่ใส่ซื้อแล้วบอก
อันปอมแปม
กำลังซื้อ ไปเบิ้ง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 
โอ้ เดี๋ยวโอ้
ไปเบิ้งเบิ้งข้างหน้าน้ำแน่
บุญใหญ่เด้อพี่น้องป้า
พี่น้ น้องเริ่มมาอยู่ แม่กาโม ขอให้ได้บุญเยอะๆนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เจริญในหน้าที่การงาน ทำอะไรก็ขอให้ทำมาค้าขึ้นสุขภาพแข็งแรง
ขอบพระคุณค่ะ
อยู่กับลูกไปนานๆด้วยกันสาธุ
ค่ะ สาธุค่ะพ่อ
ได้ครับ
พอดีถือหน่อยเด้อพอดีเด้อนี่ มือ
อันนี้แสนโอ้นี่ดิพี่น้อง
เอาพรุ่งนี้จะไปรอที่งานเลยใช่ไหม
อะไรครับ
อุทุมพรเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
เจ้าไปก่อนเจ้าไปถ่ายอยู่พุ่น
<laughs> เขาไปไปไงเขาจะไปพุ่นละอิหยังเกาะเขาเล่นอิหยังเกาะอยู่ใส่เกาะมืออื่น
อันคำว่าบุญนี้เป็นเหตุแห่งความสุขพี่น้อง
วงหนึ่งไหม เขาเล่นใส่เกาะ
วงหนึ่งจังไหน
ไผทำแล้วสิแคล้วทุกข์
วงอยากฟ้องจะบ่ไปติ
อัน
ห่างเหินความไร้
งานเราต้องพักก่อนเพราะว่า
อันว่าบุญนี่ใส่แค่ง่ายๆว่า
เราต้องวอร์มร่างกายไว้ก่อน
อ๋อ
อยู่เป็น
เข้าใจเข้าใจ
คืออิ่มเอนนอนจิตเบิกบานสบายฟ้า
อ่ะ ทุกกำลังใจนะครับพี่น้องครับ คนเริ่มมาเยอะ อ่า จบอีกแล้ว
ส่วนว่าทางแห่งบุญนั้น
ซื้อแล้วจ้าซื้อแล้ว
พันละหน้าไว้10 อย่างพี่น้อง เป็นวิถีสืบสานสั่งดมสืบสานเอาบุญนั่นเด้อพี่น้องมาเอาบุญน้ำกันเมื่อนี้บุญมหากฐินพี่น้อง
จักร้อย 200 ไม่ใช่300 สองใบเนี่ย400ก็สามใบ
บุญหนึ่งนั่นเขาเอิ่นว่าบุญท่านไม่
651
คือการให้แจก แบ่งปัน บุญสองนั่นคือศีลละไม่ คือการรักษาศีลหีดข้อง
เดี๋ยวโอนให้นะแป๊บนึง
บุญสามนั่น
เดี๋ยวไปขายก่อน
เขาเอิ่นว่าบุญภาวนาไม่ คือบำเพ็ญสมาธิวิปัสสนา บุญสี่นั่น
พอชิตา
เขาเอิ่นว่าอปจานะไมคือเคารพผู้สูงวัยถ่อมตน บุญหานั่นไวยา วจิไม
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม